นะครับ มาแล้วนะครับ พายุเข้านะครับ ระวังกันด้วยนะครับ ขับยากหน่อยนะครับ แรงมากเลยนะครับ ช่วงนี้พายุเข้าหนักนะครับ โอ้โหนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ช่วงนี้ขับรถขับราต้องระวังกันด้วยนะครับ เช่นผมเองเหมือนกันนะครับ โอ้โห แรงมากเลยครับ ดูนะครับ แรงจริงๆนะครับ พอดีต้องกลับบ้านนะครับ โอ้โหนะครับ ยอดเลยครับ แรงจริงๆนะครับ ขับไวไม่ได้เลยนะครับ โอ้นะครับ ลมนะครับ ยอดนะ แรงจริงนะครับ ดูลมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ พอดีขับมือเดียวนะครับ อันตรายนะครับ ฝากติดตามด้วย M Go Fishing นะครับ นี่นะครับ โหนะครับ ไหลแรงมากนะครับ โหแรงจริงนะครับ ยอดเลยนะครับ